ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้บัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวนนะครับ ติดถนนสาธารณะยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ติดถนนลาดยางด้วยนะครับ มีไฟฟ้าทั้งสองด้าน นี่นะครับ ที่จะขายคือแปลงนี้เลย เดี๋ยวบัตรจะไปจอดรถด้านถนนลาดยางนะครับ แปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นนส 3 กไก่นะครับ ในเอกสารระบุไว้ 4 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวานะครับ แต่ว่ามีการรางวัดเรียบร้อยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดได้ 6 ไร่ 3 งาน 89 ตารางวานะครับ ก็คือที่เกินเอกสารนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นโฉนดนส 3 กไก่คุดเขียวนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ ส่วนราคานะครับ คุณลุงตั้งไว้ยกแปลงนะครับ1,200,000 บาทนะครับ ราคานี้ก็ลองมาคุยมาต่อกับตัวคุณลุงได้เลย ด้านนี้จะติดถนนลาดยางนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ ติดถนนลาดยาง ตรงนี้จะมีข้อเสียนะครับ นิดนึงก็คือตรงเนี้ยมันจะไปอยู่ตรงกับทางเข้าฟาร์มนะครับ แต่ว่าตัวฟาร์มจริง ๆ อยู่ลึกนะครับ ห่างเราประมาณ 500 เมตรเลยนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นทางเข้านะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบติดถนนลาดยางนะครับ ด้านติดถนนลาดยางประมาณ 80 เมตรนะครับ ก็คือแปลงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะไปจอดรถตรงมุมแปลงนะครับแล้วจะพาเดินชมนะครับ นี่นะครับ มีการสอบเขตมีหลักหมุดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมด้านล่างนะครับ ขออนุญาตจอดรถนิดนึง นี่นะครับ บัตรลงมาด้านล่างนะครับ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นนส 3 กไก่นะครับ คุดเขียวนะครับ เป็นแปลงนี้โอนไม่ต้องติดประกาศเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะโอนได้เลยนะครับ เพราะว่าไปเช็คทางสำนักงานที่ดินมาแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้ราคาคุณลุงตั้งไว้1,300,000 กว่านะครับ แต่ตอนนี้คุณลุงต้องการที่จะขายด่วนนะครับ ก็เลยลดราคาลงมาอยู่ที่1,200,000นะครับ ราคาก็ยังลดหย่อนได้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่ต้องมาคุยกับตัวคุณลุงเลยนะครับ ตั้งแต่หลักแดงตรงเนี้ยนี่เลยนะครับ ตรงนี้จะมีหลักแดงนะครับ หลักหมุดนะครับ แล้วก็ยาวตามถนนไปนะครับ ยาวตามถนนไปนู่น ถนนแทบรอบแปลงเลยนะครับ แล้วด้านนี้ก็ยาวตามนี่นะครับ จะมีหลักปูนนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ ด้านติดถนนลูกรังนะครับ ประมาณ 120 เมตรนะครับ แล้วก็ติดถนนลาดยางประมาณ 80 เมตรนะครับโฉนดนะครับนส 3 กไก่นะครับ ในโฉนดระบุไว้นะครับ ในเอกสารสิทธิ์ระบุไว้ 4 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวานะครับ พอมีการสอบเขตนะครับ ลงหมุดลงอะไรแล้ว นะครับ เนื้อที่ได้ 6 ไร่ 3 งาน 89 ตารางวานะครับ ก็คือนี่เลยแปลงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมนะครับ ขออนุญาตเดินไปแปลงของเพื่อนบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงข้างเคียง แล้วก็เขาจะขุด เป็นเหมือนร่องเล็กๆไว้นะครับ รอบแปลงเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ บ้านเขาไม้แก้วนะครับตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ถ้าเราวิ่งไปตามถนนลาดยางนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ที่บัตรจอดรถตรงนี้ วิ่งออกไปนะครับ ประมาณสัก500 เมตรนะครับ ตรงนั้นจะเป็น3แยก ถ้าเราแยกขวาไปก็จะวิ่งไปออกถนน304นะครับ ทางหลวงแผ่นดิน จากตรงนี้ออกไป14 กิโลนะครับ ออกไปถนนหมายเลข304แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปถนน359ระยะทาง8 กิโลนะครับ แต่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บนะครับ แล้วก็วิ่งไป ประมาณ500 เมตรนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนเขาไม้แก้วนะครับ แล้วก็ ตรงออกไปปุ๊บก็จะเป็นอนามัย บ้านนนเจริญนะครับตำบลเขาไม้แก้วเช่นกันนะครับ นี่เลยนะครับก็คือ ราเขตด้านนี้นะครับ ก็มาถึง เสาแดงต้นนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มีหัวหลักหมุดนะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงนี้มีเสาแดงนะครับ แล้วก็มีหลักหมุด มีการสอบเขตนะครับ แล้วก็ยาว ตามสวนมันของเพื่อนบ้านไปเลยนะครับ ตามทิวยูคาเนี่ยนะครับทิวยูคานี่ก็เป็นของเรานะครับ แล้วไปนะครับ แล้วก็จะไปโค้งออกไปนู่นนิดนึง นะครับ จะไปโค้งออกตรง ถนนลูกรังแล้วก็มีไฟฟ้า3เฟสนะครับ ที่มองเห็น นะครับ ก็คือตรงออกไปเลยนะครับ วิ่งแล้วก็โค้งๆไปนิดๆนะครับ แล้วก็ไปตรงออกถนน ก็คือแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แปลงนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ความกว้างด้านนี้ตั้งแต่เสาแดงนะครับ ออกไปหาเสาอีกเสาหนึ่งตรงอยู่ท้ายรถบัสตรงนั้น ความกว้างด้านนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก80 เมตรนะครับ80 เมตร แล้วก็ยาวไปนะครับ ยาวตามเนื้อที่ไป นะครับ คุณลุงต้องการที่จะขายด่วนนะครับ ก็คือส่วนราคานั้นมาคุยกับคุณลุงได้เลยนะครับ แล้วก็ ไม้ยูคานะครับ ก็ยกให้ไปด้วยเลยนะครับ ไม้ยูคาตอนนี้อยู่ประมาณ1 ปีนะครับ ประมาณ1 ปีแล้ว นี่เลยนะครับ ไม้ยูคาก็ประมาณ1 ปีนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือว่าจะต้องการที่แปลงเล็กๆนะครับ ในโฉนดระบุไว้4 ไร่ 3 งาน ต้องขออภัยด้วยนะครับ4 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวานะครับ แต่รางวัดออกมานะครับ มาลงเสาเรียบร้อย เนื้อที่ได้6 ไร่ 3 งาน 89 ตารางวานะครับ ด้านนี้ติดถนนตั้งแต่มุมตรงเนี้ยยาวไปถึงถนนลูกรังอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสัก 80 เมตร แล้วตั้งแต่ถนนลูกรังหัวมุมที่แยกลงไปนะครับ มาถึงอีกฝั่งเนี้ยนะประมาณ 120 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับ รูปแปลงจะเป็น รูปแปลง จะติดตามถนนนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตวาง รูปแปลงลงให้ชมนะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตามที่วงสีเหลืองๆไว้ ถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดจากถนนหมายเลข 304 ออกถนน 359 นะครับ แล้วเราเลี้ยวจากมุมถนนลาดยางตัวเนี้ยวิ่งตามถนนลาดยาง มาประมาณ 500 เมตรก็ถึงแปลงนะครับ แปลงเราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับโฉนดนส3กไก่จะเป็นแบบนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์นส3กไก่นะครับ เอกสารพร้อมโอนทุกอย่างนะครับ ด้านนี้ยาวมาเนี่ยนะครับ ประมาณ 80 เมตรนะครับ แล้วด้านนี้ก็ยาวมาเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ8-90 เมตร แล้วก็ลึกมาด้านนี้ประมาณ 120 นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะอยากออกมาหามุมสวนมัน แล้วก็ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้บัตรอยู่ตำแหน่งตรงนี้ นี่เลยนะครับ ตรงปลายนิ้วบัตรเนี่ยนะครับ เอกสาร4 ไร่ 1 งาน 30 ตารางวา พอรางวัดออกมาแล้วได้6 ไร่ 3 งาน 89 ตารางวานะครับ ติดถนน2ด้าน มีไฟฟ้า3เฟสทั้ง2ด้านเลยนะครับ แปลงนี้มีข้อเสียอยู่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ คือตรงฝั่งตรงนี้มันเป็นทางเข้าฟาร์มนะครับ แต่ว่าไกลมากเลย ด้านฝั่งนี้เป็นเพื่อนบ้านมีร้านค้าเป็นชุมชนทั้งหมด แล้วถนนเส้นนี้ก็มาสามารถที่จะมาออกโรงเรียนบ้านเขาไม้แก้วได้นะครับ โรงเรียนบ้านเขาไม้แก้วอยู่ประมาณนี้นะครับ ซอยนี้ก็ไปออก วิ่งโค้งออกมาหลังโรงเรียนนะครับ ถ้าเราออกมาเส้นนี้วิ่งมาเนี่ยนะครับ ตีระยะรวมๆแล้วก็ มาถึงโรงเรียนประมาณ1 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นที่โคกสูงเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ใกล้คลองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับ ติดถนนลาดยางมีเพื่อนบ้านด้านทิศตะวันออกแปลงคนละฝั่งถนนนะครับ มีเพื่อนบ้านเต็มเลย นะครับ เป็นที่โคกสูงอย่างนี้เลยนะครับ ระดับที่นะครับก็ถ้ามองรวมๆก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก 30-40 เซนนะครับ แปลงนี้นะครับ ทางคุณลุงต้องการที่จะขายด่วนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ออกไปถนนหมายเลข 304 นะครับระยะทาง 14 กิโลนะครับ ถนน 359 ระยะทาง 8 กิโล แล้วถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้าเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับระยะทาง 163 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ 125 กิโลนะครับ ขายพร้อมยูคาเลยนะครับยาวนะครับมองเห็นสวยๆเลย นะครับ แล้วก็ถ้ามาจากชลบุรีนะครับ115 กิโล สะเซิงเซานะครับ8 ริ้วระยะทาง88 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ตั้งอยู่บ้านเขาไม้แก้วนะครับตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจที่น่าจับจองไว้นะครับ คุณท่านใดที่ไม่คิดอะไรมากนะครับเราต้องการซื้ออยู่อาศัย นะครับแปลงนี้ ก็จะเหมาะเลยนะครับ ตรงข้ามกันไปก็จะเป็นร้านของชำนะครับที่มองเห็นตามร่องไปนะครับก็จะมีบ้านหลังเป็นร้านค้านะครับ ถ้าบัตรมีตังบัตรยังอยากได้ไว้เลยนะครับแปลงนี้น่าจับไว้ นะครับแปลงนี้น่า จับไว้ทำบ้านสวนได้เลยนะครับ แต่บัตรแจ้งข้อเสียไว้แล้วนะครับว่ามันอยู่ตรงทางเข้าฟาร์มแค่นั้นเองนะครับแต่ตัวฟาร์มจริงๆอยู่ เข้าไปลึกนะครับแต่ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ เป็นทางเข้านะครับแล้วฟาร์มก็เป็นฟาร์มปิดด้วยนะครับไม่มีแมงวันนะครับเพราะว่ามีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย นะครับก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่โคกสวยเลยนะครับที่น่าจับจองไว้น่าสนใจเลยทีเดียว นะครับคุณท่านใดที่มองหาที่ก็บัตรว่าแปลงนี้ น่าจะตอบโจทย์ของท่านหลายๆคนนะครับ ส่วนราคานะครับยกแปลง 1,200,000 บาทราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้กับ คุณลุงโดยตรงนะครับ ระดับ ที่ดินก็จะเป็นที่ลักษณะนี้นะครับ จะเป็น ดินเหนียวปนกับ ดินลูกรังนะครับ ก็เป็นดินดีเลยนะครับปลูกมันปลูกอะไรเงี้ยก็สวยเลยนะครับ แต่แปลงที่จะขายของเรานั้น ปลูกยูคาไว้นะครับก็สามารถ ซื้อเก็บไว้แล้วก็ อีก2 ปีตัดยูคาออกนะครับก็แมคโครรื้อต่อ นะครับรื้อต่อยูคาออกก็ ปรับถมเคลียริ่งนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัย ทำบ้านสวน หรือจะเก็บไว้จัดล็อก ปล่อยจัดล็อกขายก็ได้นะครับ แต่คุณลุงต้องการขายยกเลยนะครับ ถนนหน้าแปลงนะครับกว้างประมาณสัก8 เมตรนะครับถนนเส้นนี้เป็นถนน รองจากถนนไอ้นั่นนะครับถนนหลัก ตรงเสาแดงๆนะครับเป็นถนนนะครับจากตรงนี้วิ่งไปก็ประมาณสัก400 เมตรเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับ อนามัยก็อยู่ตรงนี้พอดีนะครับแล้วโรงเรียนก็ อยู่ด้านทิศตะวันตกไปนะครับก็ฝากคุณไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ